ครับวันนี้อยู่กับรายการถ่ายทำไมวะนะครับวันนี้ก็จะมาแกะของนะครับที่เพิ่งมาส่งกัน นะครับผมมาดูกันว่าข้างในนะฮะเป็นอะไรยังไงนะครับ ไปกันเลย ก็มาลงมือกันเลยครับนะฮะ ก็เพิ่งส่งมาวันนี้นะครับ เมื่อ ไม่กี่นาทีที่แล้วนะฮะ ก็จะเอามีด แกะสลักของเรานะครับเปิด เหมือนเดิม นะฮะ ทุลักทุเลทุลักทุเล นะครับ ก็ ประมาณนี้แหละนะฮะก็แกะออกมา ฉีกๆไปเลยนะครับ ก็ ได้มาแล้วครับ นะครับ มาดูกันดีกว่า แทนนะครับ มาเปิดออกมาครับเปิดออกมานะครับ ทาดา นะฮะ ก็เป็น กนกคอนะครับคอเหล่า ทหารม้ารถถังนะครับกรมรถรบเนาะ นะครับผมก็เดี๋ยวเราเอาออกมาดูกันดีกว่าครับผม ก็นะครับเป็น เข็มกลัดนะครับกนกคอนะครับทำจากทองเหลืองแท้นะครับทั้งหมดนะครับเป็นรูป รถถังนะครับวิกเกอร์ นะครับ รุ่นอะไรเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับ เนาะ ก็ นะครับนี่นะฮะ ก็จะเป็นกรมรถรบนะครับในช่วงกรณีพิพาทอินโดจีนนะครับ ก็มี ที่เห็นได้ชัดนะฮะที่ใช้คนที่ใช้เนาะนะครับแล้วมีรูปชัดเจนก็คือป๋าเปรมนะครับพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ อดีตนายกรัฐมนตรีเลยนะครับ ที่ท่านเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่ปีนี้เองนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรครับก็มาอวดของเฉยๆนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ